จากแนวคิดที่ต้องการให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยโลกของเราให้ดีขึ้น โดยการลดทิ้งขยะแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางเขาช่อง จึงได้ริเริ่มแคมเปญท้าไม่ทิ้งกับกาแฟเขาช่อง เชิญชวนทุกคนมาร่วมสร้างปรากฏการณ์ที่ดีต่อใจดีต่อโลกในรูปแบบเรียลิตี้ออนไลน์ผ่านกิจกรรมต่างๆ มากมาย และจบซีซั่นแรกไปได้อย่างสวยงาม ที่โครงการถนนสีเขียว ถนน Upcycling ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแห่งแรกของประเทศไทย เพราะทำมาจากซองผลิตภัณฑ์เหลือใช้จากกระบวนการผลิตและของที่ไม่ใช้แล้ว รวมถึงซองผลิตภัณฑ์กาแฟเขาช่องที่ทางบ้านส่งเข้ามาอย่างล้นหลามจากทั่วประเทศ จึงถือได้ว่านี่คือถนนของคนไทยทั้งประเทศ ทางเขาช่องได้ส่งมอบถนนสีเขียวให้กับอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อไป
ก็ไม่น่าเชื่อเลยอะค่ะว่าซองกาแฟเขาช่องอะค่ะ สามารถทำให้เกิดถนนเส้นนี้อะค่ะ
เด็กๆก็เดินสบายไม่ต้องกลัวอะไรที่บาดแทงเท้าอะไรแบบนี้
ชาวบ้านแถวเนี้ยได้มาปั่นจักรยานด้วยมีวิ่งด้วยเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเด็กวัยรุ่นเขาก็มามาทำกิจกรรมแถวๆเนี้ยครับผม
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเขาช่องด้วยนะคะ ที่ส่งมอบสิ่งดีๆ ให้กับชาวบ้านแถวนี้แล้วก็นักท่องเที่ยวด้วยค่ะ
นอกจากนั้นถนนสีเขียวยังได้รับรางวัล Circular Award ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด รางวัลด้านการออกแบบเศรษฐกิจหมุนเวียนจัดขึ้นณประเทศญี่ปุ่น ตอกย้ำเรื่องการหมุนเวียนใช้แล้วใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เกิดขึ้นจริง และใช้งานได้จริง เรียกได้ว่าเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืน สร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งประเทศ ถนนสีเขียวแห่งนี้เกิดจากความร่วมมือร่วมใจกันของหลายภาคส่วน กาแฟเขาช่องหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะสามารถเป็นส่วนหนึ่งในการกระตุ้นให้ทุกคน หันมาตระหนักและให้ความสำคัญในเรื่องสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น หากทุกคนร่วมมือร่วมใจกัน โลกของเราจะดีขึ้นอย่างยั่งยืน